สวัสดีทุกคนกันด้วย วันนี้เราอยู่ใน map Blox Fruits เยมาทำอะไร ล่าเจ้าเหมือนเดิมคลิปที่แล้วยังไม่ได้เลย EP 3พี่ไป เย้เสกเรือให้หน่อย เสกเรือให้หน่อย สุ่มกระดูกก่อนอย่างแรกกระดูก เหลือ19,000ไปไหมเนี่ย ผมก็ไม่ได้เติม โอเค ขับเรือเอียง เรือเร็วเกิน เรือเบี้ยว เราต้องการอะไรพ้นแมกมา เน็ตอย่ากากขอร้อง เหมือนเห็นใครตกเรือ
เปียงที่เดียวไปดึงไว้
ไม่รู้อ่ะ ก็ไม่เคยขับอ่ะ
เรื่องอะไร
เอ้ยครับยากมากเลย จบ อัดมังกรด้วย ตอนนี้เราได้กลายเป็นไททัน เอเลนพีสเดือดเยเกอร์ ใกล้พบ season ที่4 part สุดท้ายแล้ว final season part ที่อะไรนะ part ที่4ใช่ปะได้ part 3ก็อยากให้มาเร็วๆมาสุ่มกัน นอกเรื่องเยอะละ เอ็นมุพุ่งไป เอ็นมุเอ้ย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  พูดผิด เอ็นมาเอ็นมา ขอให้ได้ผลดีๆอย่างดากอนนะแล้วก็ต้องการดากอน โอ้ยเจ็บ แป๊บ โอเคตอนนี้เหมือนเดิม มีกระดูกเฮ้มีกระดูกไหม มีอยู่มือนะ EXP คูณสองเอามาทำไมไม่ได้ฟาร์มจะไม่ได้ฟาร์มต้องการ คิดว่าไม่ได้ฟาร์มก็ เอามารัวๆเลยนะ เอาเงินมาทำ โอเคถึงคราวนี้ต้องฟาร์มแล้วแหละดูจาก EXP คูณสองอะ ครึ่งชั่วโมงเลยทีเดียวนะ กับของ อะไรอะ มาตีบอสกัน ผมไม่ได้ทำเผ่าอื่นเพราะเงินมันไม่ ถ้าเงินมีพอก็ทำนานแล้ว มันมาละ เฮียนี่ รับพลังของพระผู้เป็นเจ้าไป วะ เอาไป มาดูว่าเราจะได้เคียวไหม ถ้าได้เคียวเราอาจจะกลับไปเล่นสายดาบเลยก็ได้ ไหนอ่ะ ที่บอกไปแล้ว เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ไม่ไม่ไม่ โอ้ย ตัวละ ตอบสองอย่าง
ไปเที่ยว
สุ่มกระดูกต่อ โอเค
นี่ก็ยังฟังอยู่นะคิดว่าหาอยู่ อย่าไปฟัง
คือฟ้องเหรอผลบิ๊กมอม ทุกสกิล อีหลี มาเสือกัน
เออ
เงินม่วง เดี๋ยวค่อยไปรีสแตทด้วยการลงดัน
ไปฟังไปฟังฟังฟัง เป็นฟังเอาคิวไปฟังยังดู
ไป
บอกขอปิดคลิปไปเพียงเท่านี้
ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วกัน อย่าลืมกดไลค์กดซับด้วยนะครับ ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ก็ว่างๆจะไปนั่งฟัง ก็บ๊ายบาย